กลับมาอยู่กับมิสเตอร์ป๋องเหมือนเดิมนะครับกับรายการมวยดีทีสปอร์ตนะครับอย่าลืมนะครับเสื้อสวยๆสวยหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมมั่นใจว่าสวยนะครับ300 บาทนะครับ300 บาทรวมค่าจัดส่งค่าจัดส่งนี่ก็เกือบ50 บาทแล้วนะนี่แค่300 บาทรวมค่าจัดส่งตอนนี้สีเหลืองสั่งเพิ่มมาแล้วนะครับแฟนหมัดมวยท่านใดอยากจะซื้อไปใส่กับเสื้อของคนรักมวยก็โทรมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0840059673 นะครับได้ช่วยเหลือรายการด้วยนะครับก็จะปีหน้าก็จะเข้าสู่ปีที่ 7 แล้วนะครับรายการมวยดีทีสปอร์ตที่อยู่กับแฟนหมัดมวยมานะครับตอนนี้ดูย้อนหลังได้ทาง YouTube ช่องมวยดีทีสปอร์ตนะครับ YouTube ช่องมวยดีทีสปอร์ตพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ยังไงก็เจอนะครับเข้าไปใน YouTube ได้เลยนะครับมันจะมีช่องของมวยดีทีสปอร์ตอยู่นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนในช่วงนี้ครับน้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพรแซ่บจิ๊ดจ๊าดโดนใจครับขอบคุณทางด้านของมวยหูอภินันท์มวยไทยชยาและก็ราชามวยสเต็ปโดยเสี่ยอุดสะพานใหม่และลูกหมากเจ็ดลูกหมากที่ใช้ทนใช้นานและปลอดภัยโดยคุณสมเจตวุฒิเลิศเจริญวงศ์ครับช่วงนี้ไปติดตามครับไฮไลท์คู่มันมวยไทย คู่มันมวยไทยสนับสนุนโดยแซ่บจี๊ดจ๊าดโดนใจน้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพรจำหน่ายตามร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทน้องพรฟู้ดอินดัสทรีจำกัดคิดถึงน้ำจิ้มรสเด็ดคิดถึงน้องพร ราชามวยสเต็ปเสี่ยอุดสะพานใหม่เปิดบริการทุกวันราชดำเนินลุมพินีและมวยตู้ทุกช่องเต็มอิ่มเสาร์อาทิตย์โทรศัพท์ 0854467107 พิเศษตอนนี้ฟรีมวยหูสำหรับสมาชิกโทรเลย 0854467107 เปลี่ยนลูกหมากครั้งใดเจาะจงใช้ลูกหมากเจ็ตเท่านั้นทนทานมั่นใจขับขี่ปลอดภัยใช้ลูกหมากเจ็ตมาตรฐาน ISO และ TTM รับรองโทรศัพท์ 034490335-6 ลูกหมากเจ็ตรับประกัน 1 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร โอเรนเตนเพนสุดยอดนวัตกรรมแห่งเทคโนโลยีสีตอบโจทย์ทั้งทาภายนอกทาภายในสีคุณภาพต้องสีโอเรนเตนเพนสอบถาม 0619123333 มาตรฐานอุตสาหกรรม ISO ไปเริ่มกันที่เก็บตกศึกวันทรงชัยครับคู่ที่ยังไม่ได้ดูครับไปดูยอดมงคลต่อหลัก2เจอกับนักชกฟอร์มแรงเพชรน้ำงามส.มีอุดร121 ปอนด์ครับ เพชรน้ำงามนี่จากอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับส่วนทางด้านของยอดมงคลครับ นักชกจากอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์นักชกรุ่นพี่ครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการชุมพลอิตายศ3ฟอร์มหลังของยอดมงคลนะครับชนะลูกนิมิต2ไฟติด และมาแพ้พระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ ส่วนเพชรน้ำงามส.มีอุดรครับ3ไฟหลังเอาชนะน็อกยก3วีระชัยแล้วก็มาคว้าแชมป์122 ปอนด์เอาชนะวีระชัยและล่าสุดเอาชนะหยาดฟ้าราชานนท์มา ฟอร์มกำลังดีวันดีคืนเลยนะครับทางด้านของเพชรน้ำงามครับ ได้รับการคาดหมายว่าจะเจอกับพระจันทร์ฉายเร็วๆนี้ ปล่อยตัวยกที่3มาครับเรื่องของตลาดหลักทรัพย์ อยู่ที่ทางด้านของ เพชรน้ำงามครับต่อก่อน 5-3 วางแข้งซ้ายครับทางด้านของยอดมงคลครับ สีเสื้อเดิมก็คือเมืองศรีมาครับของคุณจำนงเมืองศรีมา วางแข้งซ้ายสวยครับขวาก็ได้ซ้ายก็ดีนะครับประเภทฝีมือจัดจ้านครับทางด้านของยอดมงคลครับทรงมวยใกล้เคียงกันมากครับ ถีบซ้ายวางแข้งซ้ายยอดมงคล ประสานแข้งแต่เติมด้วยซ้ายครับ แข้งซ้าย ฮุก จากฮุกซ้ายไม่โดนครับเจอแข้งซ้ายของเพชรน้ำงามครับ ขวาไปครับเพชรน้ำงาม สาดอาวุธกันยาวๆไปก่อนครับวางแข้งซ้ายครับ หมัด 1-2 แหมแข้งขวาไม่ถึงแข้งขวาไปครับเพชรน้ำงามครับ วางซ้ายครับยอดมงคลเจอซ้ายของเพชรน้ำงามครับออกได้ทั้งขวาทั้งซ้ายสองแข้งสองกาดทั้งคู่ครับโอ้โหกำปั้นขวาวางแข้งซ้ายครับยอดมงคลครับ เพชรน้ำงามนี่ชอบแลกอยู่แล้วครับวางซ้ายมาเจอซ้ายโต้แข้งขวาครับยอดมงคลเจอขวาของเพชรน้ำงามครับ ขวามาคืนด้วยขวาครับ ฟันศอกขวาแทงเข่าซ้ายครับยอดมงคลครับเพชรน้ำงามได้ช่วงหน่อยครับแม้ว่าจะน้ำหนักเท่า เป็นรองในเรื่องของประสบการณ์เท่านั้นเองครับแม่เตะขวาหลุดเจอแข้งขวาของเพชรน้ำงามครับ ดูแล้วมันไปอีกแบบครับมวยแบบนี้ครับไม่ต้องไปเกาะรัดมัดตีครับวางแข้งขวาโต้คืนด้วยขวาครับ แข้งขวาไปยอดมงคลแข้งซ้ายของเพชรน้ำงามครับ ตั้งแขนขวางกรรมการชุมพลแยก ถีบซ้ายไว้เจอแข้งซ้ายโต้คืนด้วยแข้งซ้ายครับเพชรน้ำงามครับ แข้งขวาไปครับดันโยนซ้ายครับ ลูกติดตามดีครับ ศึกวันทรงชัยนี่ชกกันไปเมื่อ 19 พฤศจิกายนนะครับ เก็บค่าดูค่าชมได้ 2,587,000 บาทชาวต่างชาติ 280 คนครับหมดยกที่ 3ปล่อยตัวยก 4 มาครับตลาดหลักทรัพย์นี่เพชรน้ำงามยังต่อ 2-1 นะครับ ขยับไกลกว่าเดิม แข้งขวาครับเพชรน้ำงามยอดมงคลขยับวางแข้งขวาครับเจอแข้งซ้ายของเพชรน้ำงาม ยอดมงคลขวา ขวาไปเจอซ้ายโต้ซ้ายไปเจอขวาโต้ครับ ขวาไปเจอขวาครับ ซ้าย ขวาขวาหลุดครับ ชิงจังหวะกันออกดีครับชาวต่างชาติจะชอบแบบนี้ครับ คือชอบมวยออกแข้งมากกว่าชอบมวยเข่าอยู่แล้วครับ ดักแทงเข่าวางแข้งซ้ายครับเพชรน้ำงามครับถีบซ้ายไป แข้งซ้ายของยอดมงคลครับโอ้โห ซ้าย2ขวา1ครับเจอซ้ายของเพชรน้ำงามต้องทิ้งตัวไปก่อน โยกเข้าไปครับทำได้มีลูกติดตามครับวางขวาเจอขวาโต้ แข้งซ้ายครับเจอดักแทงเข่าซ้ายแข้งซ้ายไปเจอซ้ายครับฟันศอกขวาวางแข้งซ้ายขวาหลุดครับ ไม่แลกไม่ปะทะครับทางด้านของเพชรน้ำงาม โอ้โหเขี่ยขาหน้าลูกนี้แหมเสียเหลี่ยมลูกกำนันครับ เสียบซ้ายครับแหมเจอซ้ายโต้ตลอดครับแข้งขวามา แข้งขวาครับเจอแข้งขวาของเพชรน้ำงามครับ แข้งขวาของยอดมงคลครับนวดไปก่อนครับนวดให้น่วมเอาแข้งขวามาเจอขวาโต้เอาละครับแข้งแรกแข้งครับ กาปั้นมาเสริมเจอศอกขวาของเพชรน้ำงามครับขวางไว้มา ขวางครับเพชรน้ำงามเจอเข่าซ้าย เสียบเข่าขวาไปเจอเข่าซ้ายโต้ ในครับสู้ในกันบ้างครับ ดูนอกกันมาเยอะแล้วโอ้โห ขวางแล้วแทงขวาครับดันเข้าเชือกแล้ววางขวาตามครับโอ้โหเต็มพุง แทงเข่าซ้ายครับยอดมงคล กำปั้นขวา ยอดมงคลเตะขวาหลุดครับวางแข้งซ้ายเจอเข่าขวาของเพชรน้ำงามครับ กรรมการแยกออกมาครับ ยอดมงคลเจอถีบซ้ายทำลายจังหวะไว้แข้งขวาแหมเสียงเชียร์ชักจะเงียบไปฮะ คือเองทีค่าทีนี่ตอนนี้ความสดชักจะดูได้เปรียบครับ ถีบซ้ายครับเพชรน้ำงามครับไม่ให้เข้าใกล้แล้วครับยอดมงคลพยายามจะถีบคืน ดูครับโอ้เขี่ยขาหน้าโอ้โหแล้วก็กระทุ้งเข่าซ้ายตามครับงามหยดติ๋งเลยครับอัดคาเชือก ยอดมงคลขยับครับเจอถีบซ้ายทำลายจังหวะไว้หมดยก4ครับ นี่แหละครับชกด้วยความมั่นอกมั่นใจนะครับ เข้าไปขึ้นไปสัมผัส บรรยากาศบนล็อกเลยครับชาวต่างชาติ ระยะหลังนี่ล็อกชักสะชั้น3ชั้น2นี่ก็ถือว่ามีชาวต่างชาติขึ้นไปดูกันเยอะนะครับนอกจากตีตั๋วชั้นลิงไซด์แล้ว ยกสุดท้ายครับตลาดหลักทรัพย์นี่ต้องบอกว่าไปไกลเลยครับ 60-70 ช่วงตัวครับอยู่ที่เพชรน้ำงามส.มีอุดรครับ นักชกจากจังหวัดอุบลราชธานี นักชกเมืองอุบลนี่ปีนี้ทำฟอร์มเด่นๆขึ้นมาหลายคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศักดิ์เพชรไฟเตอร์มวยไทยไม่ว่าจะเป็นรณชัยสันติอุบลนะครับซึ่งได้ยอดเยี่ยมของลุมพินีแล้วก็ดาวรุ่งยอดเยี่ยมด้วย ทางฝั่งราชดำเนินก็เพชรน้ำงามคนนี้ครับ ก็เหลือจาก ตำแหน่งยอดมวยมานานนะครับลูกหลานเมืองดอกบัวครับสมัยก่อนนี่โอ้โหมีซุปเปอร์เล็กสอนอีสาน มีหนึ่งอุบลสิทธิ์เลิศชัยมีลานมูลสอสุมาลีครับ โอโรโนพอเมืองอุบลครับชื่อดังทั้งนั้นครับย้อนกลับไปเมื่อ30 ปีที่แล้ว พยายามอยู่ครับทางด้านของยอดมงคลครับ เพชรน้ำงามเองก็ไม่อยากจะทำแล้วครับ ถีบซ้ายครับแต่ไอ้ที่ไม่อยากจะทำนี่ตัวเองก็ต้องไม่ประมาทนะครับหมดยกสุดท้ายครับแล้วก็กราบพี่ครับ เป็นเรื่องของเกมกีฬาครับ คะแนนออกมานี่ 49-47 ก็มีอาวุธสุขมีจิรวัฒน์อินเอี่ยมครับส่วนคะแนน 49-48 นี่ก็มีวรศักดิ์ภักดีคำครับ กรรมการชุมพลอิตายศรวบรวมคะแนนและชูมือไปที่เพชรน้ำงามสอมีอุดรครับทำฟอร์มขึ้นมาน่าลุ้นน่าจับตาครับ เอาชนะยอดมงคลต่อหลักสองนักชกรุ่นพี่ไปได้ โชว์ฟอร์มได้งามหยดติ๋งอีกแล้วครับอีกหนึ่งไฟของเขา ทิ้งท้ายกันไว้เหมือนเดิมครับสำหรับเสื้อสวยๆของมวยดีทีสปอร์ตรอการจับจองเป็นเจ้าของสีสีสวยสดทั้งสีขาวสีดำสีชมพูและสีเหลืองมีทุกไซส์ทุกขนาดให้เลือกสั่งซื้อตอนนี้รวมค่าจัดส่งเพียง300 บาทเท่านั้นครับโทรศัพท์ 0840059673 ย้ำอีกครั้งเสื้อสวยๆของคนรักมวยหมายเลขโทรศัพท์ 0840059673
โอ้ ละเนอน้ำจิ้มน้องพร
แซ่บจี๊ดจ๊าดโดนใจ
น้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพร
ยิ่งชิมยิ่งใช่
ยิ่งรักน้องพรค่ะ
ผมร่วงผมบางศีรษะล้านปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ไลมอนสั่งซื้อของแท้จากบ้านแม่มะนาวโทรศัพท์ 0817247097 สมุนไพรแท้คุณภาพสูงปลอดภัยจริงต้องไลมอน